สวัสดีค่ะอ่ะ วันนี้จะมาทำเค้กไข่นะคะ สูตรนี้นุ่มละมุนนะ เด้งสุดๆนะคะอ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนแล้วก็ดูส่วนผสมไปพร้อมๆกันเลยนะคะอ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ส่วนผสมแรกเค้กไข่ก็ต้องมีไข่เนาะแม่โอใช้ไข่ไก่ห้าฟองนะคะ แยกไข่ขาวไข่แดงเนาะ ไข่ขาวนะคะ ห้ามมีน้ำมัน ห้ามมีน้ำ ห้ามมีไข่แดงปนนะ ถ้าเกิดมีเดี๋ยวมันจะตีไม่ขึ้นนะคะอ่ะแยกออกจากกันเลยนะคะแบบนี้เนาะอ่ะพอแยกไข่ขาวไข่แดงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะแม่อกก็จะมาเริ่มขั้นตอนต่อมา อันนี้เป็นน้ำมันพืชนะคะ อุ่นให้เรียบร้อยนะ ใส่ลงไปนะ และอันนี้เป็นแป้งเค้กนะคะอ่ะแป้งเค้กก็ใส่ลงไปพร้อมผงฟูนะคะ ร่อนส่วนผสมทั้งสองอย่างนะคะ ให้เรียบร้อยนะ ร่อนลงไปในน้ำมันที่อุ่นนะคะอ่ะคนนะ คนส่วนผสมให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ อย่าให้แป้งเป็นเม็ดนะ แล้วทีนี้ก็ใส่ไข่แดงลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยเกลือป่นเนาะอ่ะตัดรสชาตินิดหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นนมจืดนะอ่ะนมจืดอุณหภูมิห้องนะคะ กลิ่นวานิลานะคะ เสร็จเรียบร้อยส่วนผสมของเหลวนะคะ คนค่ะทีนี้คนให้เข้ากันเลยจนได้เนื้อแบบนี้นะ เนื้อเนียนๆแบบนี้นะอ่ะโอเค พักไว้นะคะ เรามาทำขั้นตอนต่อมานะ บีบน้ำมะนาวนะคะ ใส่ในไข่ขาวแล้วตีให้ขึ้นฟองหยาบๆนะคะอ่ะตีให้แบบนี้นะ และทีนี้ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ ทั้งหมด เจ็ดสิบห้า กรัม แต่ทยอยใส่นะ สักสามรอบนะคะ อันนี้เป็นแป้งข้าวโพดนะคะอ่ะยี่สิบ กรัม ทยอยใส่สามรอบเหมือนกันนะคะ ในคลิปแม่โอใช้ความเร็วระดับหนึ่งนะในการตีนะคะ ตีจนกว่าเขาขึ้นเนียนขึ้นเงาแบบนี้เนาะแล้วก็มันจะไม่มีฟองหยาบๆนะ จะเป็นเนียนละเอียดแบบนี้เลยนะคะ ถือว่าไข่ขาวใช้ได้เนาะ ถ้าเกิดว่าไข่ขาวมันแข็งไปนะ มันก็จะเกิดฟองอากาศเนาะ เวลาเราอบนะคะ มันจะไม่สวยนะคะ อ่า ถ้าเกิดมันแข็งไปก็ตะล่อมแบบนี้ได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะแบ่งไข่ขาวไปผสมกับไข่แดงนะ การแบ่งไข่ขาวก็แบ่งแบบนี้เลยนะคะ แบ่งสักสามรอบนะคะ ใส่ลงไปในไข่แดงที่เราผสมไว้ตอนแรกนะคะค่อยๆตะล่อมนะ ใช้ตะกร้อมือตะล่อมหมุนข้อมือแบบนี้นะคะ ห้ามตีควัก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 นะไม่ได้นะคะอ่ะพอผสมรอบแรกเสร็จก็ตามด้วยรอบที่สองรอบที่สามนะคะ ค่อยๆทำไปแบบนี้เนาะ แต่ในการผสมอะห้ามให้เกินสามนาทีนะ เดี๋ยวไข่มันยุบตัวนะคะ พอเสร็จก็จะได้แบบนี้ เนื้อเนียนๆ เกลี้ยงๆ เงาๆแบบนี้เลยนะคะ และทีนี้เราจะมาใส่พิมพ์นะ เทใส่พิมพ์ พิมพ์ใช้สองปอนด์นะคะ รองกระดาษไขด้านล่างและด้านข้างให้เรียบร้อยเนาะอ่าเทเสร็จเรียบร้อยก็ เคาะไล่ฟองอากาศนะคะ แล้วนำเข้าเตาอบนะ การอบวิธีการอบนะ อบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ไฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ ห้าสิบ นาที รองน้ำร้อนนะคะ อ่ะ แบบนี้อบไปเลยนะคะ จน ห้าสิบ นาที พอครบ ห้าสิบ นาที เอาออกมาค่ะ เอาออกมา เอาน้ำร้อนออกแล้วนำเข้าไปอบอีกทีนะคะ อีกรอบทีนี้อบแต่ไฟล่าง หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ อ่ะ ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีแล้วแต่เตานะคะ พอเสร็จเรียบร้อยจะได้เค้กไข่แบบหน้าตึงๆแบบนี้นะ น่าจะไม่แตกแล้วก็ไม่ย่นไม่ยุบนะคะ อ่ะ ก็เอาออกจากพิมพ์เลยนะคะ แบบนี้ โอเคเนาะ นี่ก็จะได้หน้าเนียนๆเงาๆแบบนี้นะคะ เนื้อข้างในจะนุ่มเด้งละลายเลยนะคะ อ่ะ โอเคนะ ถ้าเกิดใครชอบเมนูนี้นะ ลองไปทำตามกันดูนะ ทำตามได้ยังไงมาบอกกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ